โอ้ย ต้นไม้ เออ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ สูงเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ ต้นไม้อยู่นายายสุนี่ล่ะค่ะ สูงบ่ค่ะ สูง โอ้ พุ้นน่ะ อนุรักษ์ไว้ก่อนค่ะ งาม เออ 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 ป๊าด เทิงกอไผ่ โอ้ย ยายสุสิมาปลูกหยังดีเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เป็นดอกว่ากัน <laughs> พี่สาวเพิ่นดูแล เพิ่นให้ทุกคนลูก นี่เพิ่นมากันนี่แล้วก็คิดฮอดสมัยมาเลี้ยงงัว หมากต้นแล่น <laughs> หมากต้นแล่น บ่แม่น เห็นบ่ บ้านยายสุอยู่บ้านโคกบ้านทงเด้ค่ะนี่ นี่หมากต้นแล่น โอ้ งาม วิวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ โอ้ย งามบ่ค่ะพี่น้อง อากาศดีดี สดชื่นดี โอ้ยเนาะ เย็นดีค่ะ บักม่วงก็กำลังออกดอก พุ้นละสงกรานต์พุ้นละค่ะ ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา งามคัก